ละครพี่ซีจะเอาอะไรนะแม่ครัวคนใหม่
รับพรมาจะให้พรผมใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ยังไงครับ
ละคร
อ๋อหรือว่ารับพร
ละคร ละครละคร
ละครละครเพลงบินใบงิ้วใช่ไหมฮะของพี่ชอตใช่ไหมครับก็เริ่มถ่ายแล้วครับเปิดไปคิวแรกแล้วครับผมตอนนี้ก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวที่2
อ่า เออ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเพราะว่ามีดาราใหญ่เยอะมากแล้วเรารู้สึกว่า เป็นการแสดงที่ไม่เหมือนซีรีส์มันเป็นศาสตร์คนละแบบการแสดงเนี้ยเราก็อยากทำให้มันแบบเป็นใจกันในแบบฉบับเรามากที่สุดเนี่ยก็มีการคุยผู้กำกับมากขึ้นแล้วก็ add ไลน์พี่หนุ่ยเลยครับผมว่าส่งไว้ไปแบบนี้ได้ไหมอารมณ์แบบนี้ถูกไหมอะไรเงี้ยเราก็ทำการบ้านมากขึ้นแล้วก็ล่าสุดก็คุยกับพี่ก้าเหมือนกันเราก็เขียนแบบ timeline function แห่งตัวละครให้ชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องทำการบ้านมากขึ้นเพราะว่า เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ตื่นเต้นจริงไปกองถ่ายตอนเช้ารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบว่ากดดันตัวเองอยู่เหมือนกัน
อย่างบทที่เราได้รับเป็นบาร์โฮสมันต้องยังไงบ้าง
ใช่ เป็น แจกันผมมองเป็นว่าเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ชอบติดชีวิตหรูหราและใช้เงินฟุ่มเฟือยครับผมและเป็นเด็กที่มีความ โพ่งพ่างในตัวเองแต่เขามีความคิดของตัวเองในลึกๆใช่เขาก็มีความสุขผมคิดว่าในตัวละครตัวนี้มันมีความ อะไรที่มันจะบอกคนดูได้เยอะมากๆในสังคมในสมัยนี้ครับผมเรารู้สึกว่ามันเป็นมุมมองใหม่ที่ทำให้คนแบบเข้าใจนะว่าทำแบบนี้ก็ไม่ผิดหรือทำแบบนี้ก็ มีความสุขคนอื่นก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้แบบทำให้ใครเดือดร้อนอะไรประมาณ
อย่างนี้พี่ซีต้องเอา ref มาจากไหนตัวอย่างมาจากไหนต้องถามผู้กำกับ
ไม่มีครับผมโด
จินตนาการมาเองเลยเหรอ
นครูบิวด่ามาครับ <laughs> ครับขอโทษนะครับครูบิวบอกว่าอย่าไป search ref ของตัวเองเราควรเป็นใจกันในฉบับของเราให้มากที่สุดอย่าไปดู reference ของใครใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าฉากกับพี่พีคเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้วไม่ว่าเข้าฉากกับใครแต่พี่พีคอะผมเคยเจอตอน teaser แล้วครับผมเราก็พี่เป็นน่ารักมากพี่พีคกับพี่เป้แบบเป็นคนที่แบบชวนผมคุยก่อนด้วยซ้ำแล้วเราก็ถามสารพัดสุขดิบอะไรอย่างเงี้ยคุยง่ายใช่
นี้มันตื่นเต้นมาเพราะว่าบทบาร์โฮสมันต้องมีการถึงเนื้อถึงตัว
ตื่นเต้นอยู่แล้วครับไม่เหลือ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่
เขินอะไรในพี่พีคเวลามองหน้าเพราะมันต้องมีมองหน้าสัมผัสตัวพี่
ผมเจอหน้าพี่พีคผมบอกว่าพี่พีคผมเป็นแฟนคลับพี่สายลับจับบ้านเล็กครับ
โอ้โห
พี่พีคก็บอกว่า โหน้องขอบคุณค่ะ16
นานมาก
ปีแล้ว
เออ
<laughs> ประมาณนั้นครับ
เข้ายากมาเล่นกับพี่เขาพี่เขาทำให้เราผ่อนคลายยังไงบ้าง
สิ่งที่เรารับรู้ได้จากกองละครของทางพี่ชอตเนี่ยเรารับรู้ถึงแบบ ที่แบบชัดเจนที่สุดเรารับรู้ถึงแบบ การแสดงละครหรือคำว่านักแสดงได้แบบชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าตัวเราเองก็ประสบการณ์น้อยอยู่แล้วเราเห็นการทำการบ้านของแต่ละคนที่แบบ มัน สำหรับผมมองแบบ เป็น professional เลยก็ได้นะเพราะเกิดมาเป็นแบบนักแสดงเรารู้สึกว่าเราเป็นมือใหม่ที่แบบเราต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากอะเราแบบใหม่จริงๆอะไรเงี้ยเราก็แบบคุยกันแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็สอนมาเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่พีคพี่เป้พี่ก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนครับ
อย่างกองของเชนเขามักจะเลียวเหมือนเล่นจริง
บทเขาเรียวอยู่แล้วฮะ
เล่นจริงเสมือนจริงพี่อ่านบทแล้วมีอึ้งตรงไหนมาที่เขาต้องถามผู้กำกับว่าเอาขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
ใช่ใช่ ไม่มีอะเราคิดว่า
ไม่มีหรือยังไม่ถึง
หรือเรานั้นหมดแล้วหรือว่าไม่มี
ผมว่ามันถึงแล้วนะถึงแล้วนะแต่ผมคิดว่าในของบทอ่ะเราได้มีโอกาสคุยกับพี่ชอตเหมือนกันว่าในแต่ละตัวละครอะไรเงี้ยของพี่ชอตได้บอกว่า มันมีอยู่ในชีวิตจริงอยู่แล้วเราต้องการเขียนมาให้คนแบบ มันเป็นนิสัยคนจริงที่ถ่ายทอดแต่คนในชีวิตประจำวันอะเราไม่ได้ถ่ายทอดมาจริงๆให้คนเขารู้ใช่มันก็จะเป็นมุมมองนั้นแล้วเป็นแบบเป็น dialogue ที่แบบ ชอบมันมีความ real อะไรพี่เพราะว่าเราก็แบบติดตาม Club Friday มาก่อนอะไรเงี้ยใช่
อย่างเรื่องนี้ก็คือถอดเสื้ออีกแล้ว
อีกแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างต้องฟิตแค่ไหนต้องฟิตแค่ไหน
<laughs> ไม่ปฏิเสธเลย ฟิตแค่ไหนเราก็พยายามทำให้แบบมากที่สุดแหละเพราะว่าเราเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วเราก็มีเป้าว่าเราอยากกลับไปหุ่นเหมือนเมื่อก่อนช่วง2 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเฮ้ยตอนนั้นเรา lean นะแต่ตอนนี้เรากลับมาอ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบมากขึ้นใช่
อย่างเมื่อก่อน2 ปีคือเป็นมีซิกแพคครบ ระหว่าง 2 ปีที่ผ่านมา
เมื่อก่อน lean กว่านั้นครับ lean กว่านั้น
ระหว่าง2 ปีที่ผ่านมามัน
2 ปีที่ผ่านมาอ้วนขึ้นฮะ
เรียกรายไปทางตรงไหน
เพราะว่ากินดีอยู่ดีขึ้นฮะพี่ออฟเนี่ยเลี้ยงดีเลยเอาจริงเวลาไปกินกับดูมันดีทุกคนกินเก่งมากใช่
เออ
ใช่
แต่ตอนนี้หุ่นเข้าที่ตามที่
ก็คือต้องฟิต
ยังไม่ถึงเป้าของ2 ปีที่แล้วครับก็พยายาม lean มากขึ้นเพิ่มแบบ cardio มากขึ้นเพราะว่า คนที่แบบ bodyweight ยก weight เฉยๆอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มการ cardio มากขึ้นนะลองฝืนดูเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายแบบ cardio อ่ะไม่ชอบเดินอยู่ที่อะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แบบอ่ะลองดูมาเขาบอกว่าอาทิตย์เนี่ยต้อง cardio ให้ได้ถึง150นาทีอะไรเงี้ยเราพยายามไม่ถึง150นาทีครับ
อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่งก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบบพี่เซนด้วยเนาะ
ครับผม ใช่ใช่เคยร่วมงานกับน้องครับก็เป็นเรื่องของแม่ครัวคนใหม่ฮะก็มีพระเอกกับนางเอกก็เป็นออกัสกับน้ำฟ้าเราก็ได้เป็นแขกรับเชิญกับน้องเซนนะครับผมก็อยากให้ติดตามด้วยเหมือนกันใช่เป็นรับบทอัศวินใช่มันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งใช่ก็ลองติดตามกันได้ครับ
แม่ครัวคนใหม่เป็นไง อ่า เออมาแล้วร่วมงานกับน้องเขาเป็นไงบ้าง
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนั้นที่เราร่วมงานกันเรื่องนี้คือถ่ายกันแบบสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็ตอนนั้นก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเหมือนเดิมครับผม
อืม อืมก่อนหน้านี้ที่เรามีเคยมีปัญหากันว่าเออไลน์ไปแล้วไม่ตอบไม่นู่นนี่นั่นคือมันเคลียร์ได้คุยอะไรกันเรียบร้อยไหมณตอนนี้
ใช่ ก็เคยพูดไปแล้วฮะส่วนตัวเราไม่ได้ติดอะไรใช่เราก็ต่างคนก็แบบทำงานอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็แบบเคารพน้องอยู่แล้วใช่
อืมความฟินความจิ้นอะไรคู่เราก็ยังกลับมาเหมือนเดิม
<laughs> อันนี้ต้องแล้วแต่แฟนคลับนะครับผมใช่
อืม
แล้วอย่างในละครมันมีมากแค่ไหนเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นคู่กันในเรื่อง
เออ คู่กันด้วยเลยด้วย
ละครมีมากน้อยแค่ไหนไม่อยาก spoil อ่ะ
อัน
อืม
ใช่
นี้ไม่อยากฟัง
นิดนึงนิดนึงอยากรู้
ไม่อยาก spoil ไม่อยาก spoil มากก็มีบ้างเพราะว่าเล่นเป็นคู่กันอยู่แล้วครับในเรื่องนั้นใช่
ถ้าอยู่ดีกระแสมันกลับมาเราจะยังไงบ้าง
เออ
อันนั้นตอบยากเลยเพราะว่าถึงเวลาจริงกระแสตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะใช่แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบรับชมใช่เปิดโอกาสให้แบบเออเห็นมุมมองใหม่ในการแสดงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้ซีย้อนว่าบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนั้นที่เราคนรู้สึกว่าอยากดูว่า
อยากได้
โหยนานมาก
มันเป็นเรื่องคู่ที่สองต่อกัน
อืม
นานมาก บรรยากาศไม่ต่างกันกับพี่ชอตครับเพราะว่าเป็นกองละครของช่องสามใช่เราก็รู้สึกแบบตอนนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ได้ทำงานกับผู้ใหญ่มากขึ้นใช่แล้วตอนนั้นเราก็รู้จักออกัสกับนางฟ้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อื แต่ในเรื่องนี้มันอาจจะแบบมีเรามองลาม่าอะไรไหมเกี่ยวกับตัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยที่
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้เห็นขนาดนั้นครับผม
ที่มันมีเกี่ยว เออ
แต่สำหรับตัวพี่ซีเองพี่ซีกลัวดราม่ามาเพราะว่า
ไหม เออ กลัวลาม่าเออ
ก่อนหน้านี้มันก็มีดราม่ามาพอมาเล่นเนี้ย
เออ
มาเจอกันแต่ทั้งที่มันถ่ายไว้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะถ้าถามส่วนตัวเราคิดว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนอะแต่เราก็อยากให้ทุกคนเปิดใจเพราะว่าต่างคนต่างก็แบบ อยากให้ผลงานออกมาดีเราก็เข้าใจพยายามเข้าใจทุกฝ่ายว่ามีความคิดเห็นไงแบบว่ายังไงแต่ทุกคนก็ตั้งใจที่จะผลิตผลงานมาจริงๆเพราะว่า process ในการทำงานไม่ใช่ เราทำแบบนั้นแต่งมาแบบนั้นแล้วถ่ายทอดไปแบบนั้นแล้วก็ จบเลยอย่างเงี้ยกว่ามันจะมาเป็นซีนซีนหนึ่งได้มันใช้ระยะเวลาหลายอย่างมากเราใช้ทีมงานเยอะมากเงี้ยก็อยากให้ลองเปิดใจ
เตรียมใจ
อืม
เตรียมใจ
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 เปิดใจดู
ไม่ต้อง <laughs> เปิดใจดูฮะทุกเรื่องเลยไม่ใช่แค่เรื่องนี้ครับผม
อืม
ใช่
แล้วนอกจากสองเรื่องนี้พี่ซีมีอะไรอีกไหมปีนี้
ปีนี้ก็ทำเพลงครับผมอย่างที่บอกกันก็มีหลายคนที่แบบเราเคยบอกแล้วว่าจะมีเพลงเร็วๆนี้ก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะเนาะอย่างที่บอกไปก็ ตอนนี้ก็เหลือนักแสดงครับผมใช่ว่าจะขอว่าจะเป็นยังไง MV เรื่องเราก็เริ่มแบบนิ่งแล้ว
อืม
ใช่แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่พี่ออฟพี่ปินช่วยแต่งมาก็เหมือนกันก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นเพลงนี้หรือเพลงนั้นที่ จะเอาเป็นแบบซิงเกิลแรก
อื
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังชั่งใจอยู่เหมือนกันว่าจะให้เป็นยังไงก็อยากให้ออกมาแบบดีที่สุดใช่อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงก็ขอโทษด้วยนะฮะที่
ม
ผัดไปอยากให้มันออกมาดีที่สุดจริงๆใช่
โอเค
ครับ
ขอบคุณ